สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชม โตโยต้าโซลูน่านะครับ ตัวนี้เป็นโซลูน่ามุมส้มนะครับ จะไม่มีหยดน้ำที่ฝาท้ายนะครับ ทุกอย่างก็เหมือนกับหยดน้ำนะครับ เป็นเครื่อง ห้า เอ นะครับ ตัวนี้เครื่องเกียร์ดีมาก เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์เปลี่ยนครบนะครับ ตอนเช้าไม่มีรอร้อนไม่มีกระตุกนะครับ เครื่องเกียร์ดีเลย แล้วก็ภาษีเพิ่งต่อเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้เราโอนย้ายเข้าเป็นที่นครนายกนะครับ เดี๋ยวเราได้ป้ายใหม่นะครับ เลขสวยด้วยนะครับ ใครสนใจคันนี้ขายอยู่ในราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาท รับแลกรับเทิร์นรถเก่านะครับ ใครสนใจมีรถเก่าก็ทักมาคุยโทรมาคุยกันได้นะครับ ส่งรูปมาดูนะครับ ส่งที่ทางเพจหรือว่า TikTok ก็ TT รถซิ่งนะครับ ทางเพจเราก็จะมีอยู่ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ให้ด้านล่างใต้คลิปด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นไฟฟ้าคู่หน้านะครับ แล้วก็คู่หลังเป็นมือหมุนนะครับ เป็นพวงมาลัยแต่สองปุ่มนะครับ รถวิ่งอยู่ สองแสนสี่หมื่น โลนะครับ ตีไป สองแสนห้าหมื่น นะครับ ภายในก็ยังสะอาดน่าใช้อยู่นะครับ ใครสนใจรถราคาประมาณนี้สภาพประมาณนี้นะครับ ลองติดตามชมกันดูนะครับ ไฟฟ้าขึ้นได้ครบนะครับ มือหมุนขึ้นได้ครบนะครับ กันแดดกันฝนได้ไม่ต้องไปเป็นหนี้นะครับ สีสันสวยงามขี่ไม่อายใครนะครับ ตัวนี้เป็นโตโยต้าเอ่อปัญหามันไม่จุกจิกนะครับ เครื่องตัวนี้มันไม่มีระบบอะไรมากมายนะครับ เครื่องไม่มีเดินหอบนะครับ นิ่งๆ สตาร์ทง่ายแบตดีนะครับ เร่งติดเท้านะครับ ขี่ดีร้อยกว่าสบายเลยนะครับ ใครหาอยู่โตโยต้าตัวนี้นะครับ ลองติดตามชมกันดูนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เบอร์โทรท้ายคลิปนะครับ ใครสนใจก็ชมให้จบก่อนนะครับ เครื่องเกียร์นิ่มๆเลยนะครับ ลองมาชมกันดูก่อนนะครับ เครื่องนิ่มๆเงียบๆแทบไม่ได้ยินนะครับ เครื่องนี้เบิ้ลดีนะครับ กำลังยังเหลืออีกเยอะนะครับ เอาไปใช้งานสบายนะครับ เราจะถ่ายใกล้นะครับ มันก็จะมีเสียงมากเวลาเปิดฝากระโปรงนะครับ ลองชมกันดูนะครับ ของจริงนี่เงียบกริบนะครับ เราถ่ายใกล้หน่อยก็จะเก็บทุกเสียงทุกเม็ดเลยนะครับ คานหน้าก็เดิมนะครับ เพจอยู่ครบนะครับ เครื่องแห้งนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ เครื่องสวยๆ ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับ ใครสนใจก็ลองติดตามชมกันดูนะครับ ก่อนตัดสินใจก่อนอ่าเดินทางมาก็ลองชมลองเห็นไม่ชัดก็ลองเข้าไปดูในเพจก็ได้ครับ ซูมดูรูปทักมาคุยกันได้เลยนะครับ อยากได้อะไรเพิ่มเติมหรือว่า อยากดูจุดไหนนะครับ ทักมาได้เลยครับ เราถ่ายให้ดูทุกจุดก่อนเดินทางมานะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเที่ยวนะครับ รถราคานี้นะครับ ลองติดตามชมกันดูนะครับ
D N D.